พามาที่สกลนครกันค่ะ พาไปดูการแห่ปราสาทผึ้งกันค่ะ จังหวัดสกลนครเตรียมจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและการแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2567 ชวนเที่ยวอัศจรรย์ 3 ปราสาทผึ้ง เข้าถึงถิ่นธรรม น้อมนำพุทธบูชา 12-17 ตุลาคมนี้ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนคร นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการแถลงข่าว การจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และการแข่งขันเรือยาว จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2567 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ตุลาคม 2567 ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร และบริเวณหนองหาน สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ หรือสระพังทอง โดยมีรองนายกเทศมนตรีนครสกลนคร วัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร รองผู้อำนวยการททท.สำนักงานนครพนม ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และผู้จัดการกองประกวดธิดาปราสาทผึ้งสกลนคร ร่วมแถลงข่าวการจัดงานค่ะ
ผู้ที่มาร่วมงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งสกลนครนะคะ จะได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่น่ารักของคนสกลนครค่ะ โดยพิธีเปิดงานจะมีการแสดงแสงสีเสียงตามฮอยศรัทธาปราสาทผึ้งในคืนวันที่ 12 ตุลาคมนะคะ แล้วก็จะได้ตื่นเต้นเร้าใจไปกับการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ 12-13 ตุลาคมค่ะ นอกจากนี้เรื่องของอัศจรรย์ 3 ปราสาทผึ้งนะคะ ก็จะมีปราสาทผึ้งโบราณ ปราสาทผึ้งสร้างสรรค์ และปราสาทผึ้งประยุกต์ค่ะ จะได้ชมความงดงามยิ่งใหญ่ตระการตา เปี่ยมด้วยศรัทธาแห่งพระพุทธศาสนาค่ะ ที่จะมีขบวนแห่ในคืนวันที่ 16 ตุลาคม และการประกวดธิดาปราสาทผึ้งนะคะ จะมีการประกวดในคืนวันที่ 15 ตุลาคมค่ะ ร่วมไปสัมผัสกันได้นะคะ ไปชิมชมช็อป เทศกาลอาหารปลอดภัย แล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลย ตลอดวันที่ 12-17 ตุลาคม 2567 ค่ะ